เอาละครับทุกคน อย่างที่ทุกคนรู้กันอยู่แล้ว ว่าตัวใหม่ของเราบลัชชานั้นเหมือนเขาจะมีอดีตอะไรสักอย่างกับแม่กล่องเทชชู่ของเรา ผมเองก็ไม่รู้ว่าทางผู้สร้างได้คิดอดีตของสองคนนี้ไว้ยังไงนะฮะ แต่ในวันนี้เราจะมาทำให้เห็นเลยว่าระหว่างตัวเก่าสุดไฉไลอย่างแม่กล่องเทชชู่และตัวใหม่แกะกล่องล่าสุดอย่างบลัชชาใครนั้นเก่งกว่ากัน จะว่าไป ability ของทั้งคู่ก็เป็นสาย buff เลยนี่นะไม่ว่าจะเป็นแม่กล่องเทชชู่รู้สึกว่ามันจะ buff อะไรได้นะ นี่ไง buff movement speed 25%ให้กับตูนเป็นเวลา 5 วินาที เจ้าตัวใหม่ของเราบลัชชาทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะฮะ เพิ่ม skill check 25% ไรมันมีประโยชน์ประกันนะ และทุกคนละฮะ คิดว่าระหว่างตัวเก่ากับตัวใหม่ ใครจะเหลือรอดเป็นคนสุดท้าย หากทุกคนกำลังมองหาร้านซื้อขายไอเทมจากเกม Roblox ที่ดีๆ และปลอดภัยสักร้านหนึ่ง ผมขอแนะนำ Bew PaKorn ช็อปร้านที่มีไอเทมจากเกมดังๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกมใหม่อย่าง Anime Ranger X หรือจะเป็นเกมปลูกผักทำสวนที่กำลังมาแรงอย่างมากในตอนนี้อย่าง Grow a Garden ไม่ใช่แค่นั้นเกมเก่าแต่ยังดังอย่าง Blox Fruits ร้านนี้ก็มีไอเทมให้บริการมากมายเช่นกัน ทั้งหมดที่พูดมาเป็นเพียงแค่เกมเล็กๆน้อยๆจากทางร้านเท่านั้นนะฮะ ยังคงมีเกมอื่นๆอีกมากมายให้ทุกคนได้เลือกดู และที่สำคัญสำหรับใครที่ยังไม่ได้อยากซื้อไอเทมในเกม แต่อยากเติม Robux ที่ราคาถูกกว่าเติมเอง ร้านนี้ก็มีบริการเช่นกันนะฮะ พูดมาขนาดนี้แล้วใครที่มีความสนใจก็สามารถที่จะคลิกตรงนี้ไปได้เลยนะฮะ ชั้นที่1 tutorial ใครที่โดนกัดในชั้นเนี้ยบอกตรงๆเลยนะว่าฝีมือยังไม่ถึงขั้นใครกันนะที่จะโดน <laughs> โอ้โหนี่ส่วนก็เป็นสาย buff นะฮะ buff speed มีประโยชน์ฉุดๆไปเลยนี่นะไม่จะพูดอย่างนี้หรอกนะ แต่ buff ของเรานี่มัน <laughs> หาประโยชน์ไม่ค่อยเจอเลยอะกดใช้เองก็อืด เวลาโดนไล่ก็หนีไม่ค่อยจะทันเอาจ้าวันแล้วก็โดนเลย เฮ้ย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 มีสองคนอย่างนี้อย่าโดนนะ คนที่โดนต้องเป็นแม่ของทิชชู่เท่านั้น แม้ว่าเราจะมาด้วยกันทีมเดียวกันแต่ผมบอกแล้วนะฮะว่ามันเป็นเพียงแค่ภาพลวงตา ผมจะทำให้กล่องทิชชู่แหลกให้ได้เลย ไม่เอาไม่อย่าได้ buff ไปดิเอาไปเอาไปเอาไปเอ้ยเอ้ยเอาไปเอาไปเอ้ย พอแล้วไม่ให้ละให้หน่อยเดียวเฮ้ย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 ไม่วับเขาให้หนึ่งที โดนครับผม สะใจเว้ยพระเจ้า ง่าอะไรอ่ะ ในระหว่างที่เรากำลังสะใจอยู่นั้นไอ้พวกนั้นมันก็ลากมาหาเรากะและเชียวว่าแม่กล่องทิชชู่มันร้ายอยู่มานานก็งี้แหละนะ ไม่เหมือนกับพวกมาใหม่ยังใส่ซื่อบริสุทธิ์อยู่ดูเด้รวมตัวกันช่วยกันปั่นเห็นไหมนี่ถ้าเกิดมี Twisted มาแล้วก็แอดเป็นปลากระป๋องอยู่ในนี้แหละ เย้ ลาละเว้ย โอ้ยติดเลยโอ้ยติดอีกแล้วอะไรวะเนี่ยหัวก็ไม่เหลี่ยมทำไมชนจังเลยเย็บ ไม่ แม่กองทิชชู่โอ้โหชัดเลยแม่งยืนเรียงกันขนาดนี้ล่อ Twisted อยู่หน้าลิฟต์ใช่ไหม ดีนะเราเก่ง เฮ้ย speed เย้ ตรงนี้มีหนึ่งเครื่องรุ่นใหม่ใช้อะไรกว่าเดิม ไม่ว่าอะไรจะมาในชั้นนี้ เราต้องปลอดภัย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพาใครมาปะเนี่ยปั่นช้าอย่างเลยทำไมถึงไม่มีใครมาช่วยเราเลยนะมี skill buff skill check ไม่ใช่เหรอมากันหน่อยแซ่โอเคไม่ต้องมาละจะเสร็จละ ไปยืนรอหน้าลิฟต์โดยการกด help help นี่ฮะนี่คือการหลอก ประมาณว่าช่วยผมด้วยผมต้องการความช่วยเหลือไม่มีใครมาช่วยเราเลย โอ้ฮะอะไรอะ <laughs> เมื่อกี้เราอะไรอะดา มีหัวใจอ้าวไม่เอากันเหรอจริงๆเราก็ผ่านวิกฤตมาได้แล้วนะเพราะในตอนนี้เรามี2หัวใจแล้วห้องแคบว่ะไม่ชอบห้องนี้เลยอ่ะนี่ถ้าเกิดมันมีตัวอะไรที่มันโกงๆนะห้องนี้คืออันตรายสุดๆเลยทุกคนเรียกได้ว่านรกบอกไว้ก่อนเลยนะทุกคน7ชั้นมานี้ยังไม่มีใครร่างแหลกและเราก็หวังว่าคนที่แหลกคนแรกจะเป็นแม่กล่องเทชชู่ไม่ใช่แม่ผู้กันคนใหม่นะมันต้องถอยห่างให้กับเด็กรุ่นใหม่ได้แล้วถูกไหมเด็กรุ่นใหม่มันจะแซงหน้าแล้วไง มาเลยเข้ามาเลยเฮ้ยเขาจอโดนสักทีไม่โดน ยาไหมดาได้ ดาดาไหนยาวะปั่นตรงนี้ดีกว่า หน้าลิฟต์ทั้งสองเครื่องสบายๆชิวๆใช่ไหมแม่กล่องทิชชู่ได้ยินหรอไหมแม่กล่องทิชชู่ อะไรนะไม่ได้ยินเลยอ่ะแม่กล่องทิชชู่ อะไรนะ ไม่ได้ยิน <laughs> จริงๆเธอไม่ได้พูดเลยสักคำไวจะ5เครื่องแล้วโอ้โหโคตรไวใครกันนะที่ปั่นไวขนาดนี้มี3ทวิตเตอร์แล้วเหรออ๋อใช่3ทวิตเตอร์โอ้โหโดนได้ไงกันนะเหมือนแม่กล่องทิชชู่ชุด maid จะเป็นตัวล่อนั่นน่ะ ใช่ได้ใช่ได้ใช่ได้เฮ้ยเฮ้ย อุ้ยโดนกันอีกแล้ว ส่วนใหญ่จะเป็นแม่ผู้กันล้วนๆเลยอะ เราว่าเราแย่แล้วแหละคนที่แหลกคนแรกคงเป็นแม่ผู้กันแน่นอน <laughs> ไม่เลยล้นเลยเฮ้ยนี่กะว่ามานะ คงมีสักคนที่จากไปอ่ะ <laughs> ไม่รู้ไงดีชั้น13สินะแต่ไม่แน่นะชั้นนี้อาจจะมีอะไรเด็ดๆก็ได้ เรารู้สึกว่าตั้งแต่อัปเดตมา main character เจอยากมากเลยอ่ะ เฮ้ยนี่มันอุ้ย <laughs> เอ้ยใครมา ใครอะทางไหนเฮ้ยทางนี้ห้องแม่สตรอเบอรี่นี่ว่า มวย ใช่ด้วยนั่นกุ้งนี่กุ้งนี่เฮ้ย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 โดนโดน วัดโชว์ฮึบมองแบบไกลๆแต่ก็ รอดไปได้ เหลือเครื่องสุดท้ายแล้วแฮะ อยู่ไหนกันนะเอ้านี่เราเดินมาหน้าลิฟต์เลยเหรอนี่สัญชาตญาณว่ะการเอาตัวรอดทำให้เรามาถึงนี่ได้ แล้วเครื่องสุดท้ายอ่ะ มีคนปั่นอยู่ไหมหวัดดีแม่สตรอเบอรี่เธอนั่งคนเดียวเหงาไหมเดี๋ยวเราเสิร์ฟอะไรให้กินนะเอาอะไรอ่ะ มีระหว่างน้ำกับ น้ำอ่ะไม่มีอื่นเลยว่ะเบอร์เกอร์มีไหมอ่ะไม่มีอะไรเลยแม่สตรอเบอรี่เธอไม่เตรียมวัตถุดิบอะไรเลยใช่ไหมเนี่ย ร้านเธอโคตรโล่งเลยว่ะเฮ้ยนี่เราจะหาเครื่องสุดท้ายไม่เจอจริงๆใช่ปะอ๋อนี่ไงเจอแล้วโอ้โหอยู่ข้างๆกับเครื่องที่เขาปั่นกันไว้เลยนี่หว่า เมื่อกี้ได้ยินเสียงแหลกเหรอชั้นนี้เอาไป3ศพเลยเหรอไวจังเลยอ่ะ 4 ศพแล้ว อันนี้คือหลง map เหรอชั้นเดียวหายไปครึ่ง อะไรวะ5 ศพในชั้นเดียว นี่เหลือใครบ้างเนี่ย โอ้โหเหลือแค่เนี้ย11 ชั้นเหลือ 8 มาชั้นที่ 12 เหลือแค่ 3 <laughs> แม่ของทิชชู่เหลือคนเดียวนะฮะ มี 3 หัวใจกับแม่ผู้กันเหลือ 1 หัวใจ 1 คนและเราที่เหลือ 3 หัวใจเต็มเพราะอะไรมันจะเหลือเป็นคนสุดท้าย main ไหมอยากเจอ main character ชั้นโอ้ไฟดับอีกแล้ว โอ้โหชั้นเมื่อกี้พลาดไปตั้ง 5 แล้วยังไม่พอใจเหรอก็สุดท้ายอยู่ที่ผมครับ เพราะฉะนั้นก็เฮล <laughs> ไม่กล่องทิชชู่เธอช่วยอะไรยังไม่ได้ตอนเนี้ยเอาไอ้ผู้กันอะ เฮลเฮ้ยชาพลาดเรียบร้อยมัวแต่กดเฮลแม่งมาเลย ได้ไง ฮะฮะอยู่เหรอเนี่ยแม่กล่องทิชชู่ช่วยเป็นกำลังใจให้เราด้วย อย่างน้อยปั่นเครื่องให้เสร็จ buff speed นะขอร้องแหละ buff เถอะ buff เลยโหดีมากโอ้โหวัดไม่ชอบอะไรแบบนี้เลยไอการที่ดักหน้าแบบนี้มันน่าหวาดกลัวนะเนี่ยเยอะ อย่า jump scare กันแบบนี้ไม่เอาโอ้โห อาดาโอ้โหชั้นนี้มัน ไฟดับอีกแล้ว มีใครเคยเจอเหตุการณ์ไฟดับและท่อแตกในชั้นเดียวกันไหมมันเป็นไปได้ปะโอ้แม่กล่องทิชชู่อันนี้คือวิญญาณของเพื่อนที่จากไปใช่ไหม7 เครื่องเลยเหรอชั้นนี้ เราเจอกล่องทิชชู่1แล้วก็เหลืออีก2 Twisted ใครอยู่ชั้นนี้ปรากฏตัวออกมานะใครคือใครออกมาเลยเร็วถ้าไม่ออกมาก็ไม่ต้องออกมานะอ๋อ แม่โคมไฟ1เราปั่นแต่จุดถึงเสียงเว้ยเฮ้ยเห็นปะเนี่ยสวัสดีครับมีใครอยู่ไหมครับ วันนี้2 เครื่องเลยเหรอไปโอ้3 เครื่องเลยนี่วะ เอ๊ะปั่นมาแล้วครึ่งหนึ่งอะ มีใครเคยอยู่ที่นี่แต่เขาได้จากไปแล้วนะฮะ มีเพียง สิ่งที่เขาเคยทำเอาไว้และเราจะสานต่อมันเองเอ้าแม่ผู้กันเนี่ยเธอที่เหลือ1หัวใจนี่นะไม่อยากจะเชื่อเลยว่ายังอยู่รอดมาได้ถึงชั้นนี้เธอเองก็เก่งเอาเรื่องนะแต่ว่าน่ะยังไม่เท่ากับเราหรอกเพราะเรามีอยู่2หัวใจ <laughs> ไม่รู้ทำไม โอ้แต่มีแววว่าแม่ผู้กันจะแหลกกันหมดอ๋อชอบมันต้องแบบนี้ครับนี่การหลอกล่อไม่เคยโดนเลยฮะอ้าวแม่กล่องทิชชู่เธอมี2หัวใจแล้วนี่ ไปโดนตอนไหนมากันน่ะ ทำไมต้องกระตุก 4 5 6ขาดอีก1อยู่ไหนวะเนี่ยโอ้โหเพียบเลยอ๋อนี่ไงโอ้โหเครื่องนี้เราไม่อยากปั่นเลยอะปั่นในเครื่องนั้นน่ะเวลา Twisted มามันออกไม่ค่อยได้เว้ย มันโดนเลยโอ้อีกตัวคือคอสโมอ๋ออย่านะมองให้ดีถ้ามีใครมาต้องวิ่งออกเลยนะถ้าช้ามันจะไม่ทันการมันจะโดนงับโอ้โหตกใจมาเลย ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นยังคงรอดอยู่ เสร็จไป ยูฮูกันรู้ไหม ไม่ว่ะจะไปกัดหัวใจยังได้ไปต่อกันยาวๆเงี้ยเอ้า เหลือหนึ่งหัวใจแล้วนี่เรา <laughs> เมื่อกี้ได้หัวใจเพิ่มไปไม่ใช่เหรอเห็นก็ไม่กล้าไปปั่นเลยดิมายืนวาดรูปนี่คือกลัวใช่ไหมเฮ้ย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 พาใครมาด้วยปะเนี่ยอ้าวนี่ก็มีสองหัวใจเหมือนกันไปโดนงับกันมาจากไหนแล้วก็ไปซ่อนกันตรงไอ้รถตู้สีแดงนั่นตอนนี้มันต้องลากย่ามานี่ดิ มานี่มานี่มานี่ ยึบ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 เฮ้ยยึบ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  <laughs> ไม่มีเมนอ่ะถ้าเกิดมีเมนนั่นหนุกเลยป่ะ อ้าวได้ยินเสียงคนโดนงับอีกแล้วอีกครั้งคือบุ้ม โอ้โหได้ยินเสียงแล้วแม่กล่องทิชชู่อยู่ข้างๆเราก็หมายความว่าแม่ผู้การอีกคนหนึ่งได้จากไปแล้วนะฮะในตอนนี้คือการแข่งกันแบบ1 ต่อ 1ซะแล้วระหว่างแม่ผู้กันและกล่องทิชชู่ใครจะอยู่เป็นคนสุดท้ายทุกคนเชียร์ใครระหว่างตัวผมที่เป็นแม่ผู้กันตัวใหม่กับน้องเขาที่เป็นแม่กล่องทิชชู่ตัวเก่า ร่วมโหวตกันได้ที่ SMS 422 422 11 ครั้งละ3 บาทนะครับ เอาจ้ะเฮ้ยจุ๊บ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 ใคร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  หลุด หลุดจะกลับมาที่เดิมแบบนี้มันไม่เรียกว่าหลุดนะเฮ้ย น่าก็คุยกันได้หน่อยเราไม่ค่อยชอบเวลาวิ่งกลับลิฟต์เลยส่วนใหญ่เราจะโดนทวิตเต็ดอัดหน้าตลอดอ่ะมันหลบไม่ค่อยพ้นอ่ะ อู้ฮะ ดับ3ชั้นติด เอาเรื่องเฮ้ยเฮ้ยปล่อยก่อนปล่อยก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเยอะอ้าวอ้าวอ้าวหล่นกันหมดอ้าวอ้าวอ้าวหล่นกันทั่วหน้าอุ้ยกล่องช็อกโกแลตกล่องใหญ่ อู้โดนไปหนึ่งที เหลือหนึ่งหัวใจ <laughs> ไปเลยย่ารอดแล้วโว้ยไปแล้ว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 หลบหน่อยเฮ้ยโอ้โหอย่ามาแบบนี้ทุกทีได้ปะไม่ชอบเลยอ่ะงับงับงับรอดวู้ฮู้วู้ฮู้ไอ้จ้าเฮ้ยมานี่ดิมานี่ แง่ <laughs> อ้าวแลกไปแล้ว <laughs> เอาละทุกคนในเมื่อการแข่งขันจบลงแล้วและผมก็เป็นผู้ชนะในครั้งนี้เพราะฉะนั้นทุกคนครับ บายบี
Late night drives in a car too fast, trying to find love, but it never lasts. Looking in the mirror, but I don't see me.